สวัสดีครับ พามาชม ริมน้ำหลังบ้านนะครับ อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าคลองท่ากลูบนะครับ คลองคลองท่ากูบครับ อันนี้ พามาชม ริมน้ำหลังบ้าน ตรงนี้ก็คือ ก่อนๆเป็นผมเลี้ยงปลานะครับ พอเลี้ยงปลาแล้วก็ เลยเอามาทำเป็นแพ ไม่ได้เลี้ยงแล้วนะเลยทำเป็นแพนะครับ นะฮะ พอไม่ได้เลี้ยงแล้วก็เลยทำเป็นแพ นะครับ นี้ทำเองหมดเลยครับ ดัดแปลงเอา คลองเส้นนี้จะเป็น ไปบรรจบกับแม่น้ำตาปีนะครับ ชมวิวธรรมชาติ อันนี้มา หลังบ้าน ของคุณแม่นะครับ คุณแม่ผม ปลาเยอะครับหลังบ้านนี้ ไม่มีเวลาได้ตก บ้านแม่ก็ปลูกหลายอย่างนะครับนี่นี่อยู่ในเมืองเหมือนกันนะครับ อ่านี่ครับ มีทั้งมะพร้าว อันนี้มะพร้าวน้ำหอมนะครับ มีทั้งกล้วย มะม่วง มะม่วงเบานะครับ ใบยอ แล้วก็อันนี้จะ ด้านหลังนี้จะเป็นมะม่วง อ่ามะม่วงแกะมัน มะม่วงแก้วครับ ที่ผมมาเก็บ ผักมั่ง ก็ จากที่นี่ด้วยนะครับ เอาไปทำกับข้าว ให้ชมบรรยากาศกันนะครับ ถ้ามีโอกาสนี้ผมก็จะมาตกปลาแถวนี้นะครับ ปลาในคลองนี้ก็มีหลากหลายเลยนะครับมีทั้ง ปลาน้ำก่อยและก็ปลาน้ำจืดนะครับ ถ้าช่วงน้ำขึ้นนี่ปลาน้ำก่อยก็จะเข้ามานะครับ มีทั้งปลาดุกทะเลดุกน้ำจืด กุ้งแม่น้ำนะครับ แล้วก็ หลายอย่างมากเลยครับปลา ผสม เป็นปลาธรรมชาตินะครับ วันดีคืนดีก็เคยตกได้กระพง กระพงขาวนะครับ แล้วก็ปลาขี้เกงนะครับที่เป็นจุดๆเอาไปทำขนมจีน ทอดจะมันมากอร่อยมากนะครับ ปลาซิว ก็มีครับ นี่เป็นน้ำก่อยนะครับ ถ้าน้ำลงก็จะกลายเป็น น้ำจืด คลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ